สวัสดีค่ะ วันนี้พราวลงครัวนะคะ มีเมนูของว่างที่อร่อยและว่าก็เตรียมง่ายมากด้วยวัตถุดิบไม่เยอะเลยค่ะ ก็คือเมนูก๊วยเตี๋ยวหลอดปลาโบราณนะคะ วัตถุดิบเนี่ยมีแค่สามอย่างเองนะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดของเมนูวันนี้นะคะ เป็นไง น้อยไหม มีนี่ค่ะ ปลาอินทรีนะคะ พาวล้างเอาเลือดออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรากผักชีกระเทียมไทยแล้วก็พริกไทยดำนะคะ หรือเราเรียกว่าสามเกลือนั่นแหละ แล้วก็ใส่เกลือไปแล้วนะคะ นิดหน่อยนะ อีกคนนึงคือนี่ค่ะ ก๊วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ จะทำเองก็ได้ เพราะว่าบางท่านอาจจะหาซื้อเป็นเส้นแผ่นไม่ได้นะคะ หรืออีกทางหนึ่งคือเราใช้แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามก็ได้ แต่ว่ารสชาติมัน texture ก็จะต่างกันนิดนึงเนาะอันนี้ก็ถึงขั้นตอนการห่อนะคะ เส้นก๊วยเตี๋ยวแผ่นเนี่ยมันจะมาเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะมาแบ่งนะ ห่อมันห่อจดหมายเลยเลยคือจะห่อไปให้ติดนี่ก่อน ปิดรูปุ๊บ แล้วก็พับหัว พับท้ายนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ตรงที่ไส้มันมันมันหยุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงกลับมานิดนึงให้แน่นอย่าดึงแรงนะเดี๋ยวขาด แล้วก็ม้วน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  ม้วนไปดึงไปนะคะ มันจะได้ยิ่งแน่นๆ ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลย เห็นไหม มันก็จะแบบ ไม่บูดเบี้ยว อันแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยสวย <laughs> แต่อันนี้โอเคละ ได้แล้วค่ะนี่เมนูก๊วยเตี๋ยวหลอดปลาโบราณค่ะ ของว่างนะคะ ที่หลายๆคนน่าจะชอบเลยแหละ ส่วนสูตรนะคะ เดี๋ยวพราวจะลงไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ทั้งสูตรน้ำจิ้มและก็ตัวก๊วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับใน Praw's Kitchen Channel ได้เลยนะคะ ส่วนพราวมีช่องทาง YouTube เช่นกัน ชื่อ Praw's Kitchen เหมือนกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้า Praw's Kitchen จะพาไปทำอะไร เราติดตามกันดูนะคะ